เด็กหญิง นิยาย
คอยรักแม่ทัพไม่เหลียวแล บทที่ 37ตั้งแต่วันที่ข้าแต่งกับเจ้า ข้าก็ตัดสินใจเลือกเจ้าตลอดชีวิตของข้าแล้ว เจ้าไม่เคยเป็นความสนุกชั่วครั้งชั่วคราว และข้าก็ไม่ใช่ชายที่จะสนุกกับสตรีคนใดที่ข้ามิได้รัก เขามองนางอีกครั้ง ยืนยันเพื่อให้หญิงสาวมั่นใจ ต่อให้วันนี้ไม่มีลู่หมิง ต่อให้ข้ายังจำเจ้าไม่ได้ แต่เจ้าก็ดึงดูดความสนใจของข้าเช่นเดิม และท้ายที่สุดข้าก็จะทำอย่างที่ทำในทุกวันนี้ คำพูดของเขาทำให้เว่ยอันฉีซาบซึ้งใจได้อีกครั้งทว่าครั้งนี้นางเองยังไม่ได้พูดอะไรเช่นกัน นอกจากหันหน้าเดินกลับเข้าไปในบ้าน ลู่เหอไม่ได้ติดตาม อย่างน้อยนางเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นเพียงเท่านั้นก็พอแล้วทว่าหลังจากที่เขาเดินออกจากบ้านของนางได้ไม่นาน สตรีในชุดแดงคนนั้นก็คล้ายว่าจะดักรอเขาอยู่แล้ว นางเดินเข้ามาใกล้ จนกระทั่งได้กลิ่นกายทั้งหอมและร้อนแรง สีหน้าของลู่เหอเปลี่ยนไปทันที เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ข้าก็แค่อยากรู้ว่าหากไม่มีสายตาหญิงสาวคนนั้นคอยมองอยู่ ท่านจะยังปฏิเสธข้าเหมือนที่อยู่ในร้านหรือไม่ ปลายนิ้วเรียวยาวขาวพองสัมผัสใบหน้าของชายหนุ่ม ใบหน้างดงามยิ่งยื่นเข้าไปใกล้ ถ้าท่านไม่ต้องการเปิดเผย เรายังสามารถสนุกสนานกันได้อย่างลับๆ ข้าสัญญาว่าจะไม่บอกใครเรื่องของเรา ท่านไม่สนใจร่างกายของข้าจริงหรือ สวงอกใหญ่กระเพื่อมไหวตามแรงขยับ นางเข้าใกล้กระทั่งร่างเกือบจะแนบชิดทว่าในชั่วลมหายใจต่อมา มือหนาใหญ่ก็คว้าลำคอนั้นเอาไว้ ข้าเตือนเจ้าแล้ว อย่ามายุ่งกับข้าอีก มือของเขาเริ่มบีบแน่นทว่าใบหน้างดงามกลับเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรเลย นางยังคงยิ้มและหัวเราะเสียงใส เจ้าชอบนางเพียงนั้นเชียวหรือ สตรีชาวบ้านมีอะไรดี นางไม่ได้งดงามเท่าข้าด้วยซ้ำ ท่านไม่อยากขึ้นชื่อว่าเป็นบุรุษที่ได้ครอบครองสตรีที่งดงามที่สุดหรอกหรือ ลู่เหอยิ้มเย็น ใบหน้าเจ้าก็งดงามอยู่ แต่กิริยามารยาทของเจ้าสกปรกเกินไป ข้าจะเตือนเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย มิเช่นนั้น ครั้งหน้าข้าจะทำให้แน่ใจ ว่าเจ้าจะพูดจาสกปรกเช่นนี้ไม่ได้อีก เขาสะบัดร่างของนางออกไปไกล ก่อนจะเดินไปโดยไม่ได้หันหลังกลับไปมองอีก เมื่อลู่เหอจากไปแล้ว สตรีในชุดแดงก็เงยหน้าขึ้น นางเห็นแมวขาวที่เกาะอยู่บนต้นไม้กำลังมองลงมาเช่นกัน หญิงสาวยิ้มแย้มก่อนพูดคุยกับมัน ดูเหมือนเขาจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังนะ ไปหูกระโดดลงมาเบื้องหน้านาง เขามองตามร่างนั้นไป ในใจยังคงมีความคิดมากมาย แต่ก็อย่างที่จูเชี่ยกล่าว ดูเหมือนว่าลู่เหอจะใช้ได้มากกว่าที่เขาคิดเอาไว้ แน่นอนว่าเสน่ห์ของจูเชี่ยมิใช่สิ่งที่มนุษย์ทั่วไปจะต้านทานได้ ด้วยฐานะแห่งสี่สัตว์เทพ นางมีรูปร่างที่สง่างาม และกลิ่นอายที่กดข่มผู้อื่นให้อยู่ภายใต้อำนาจของตนได้ แต่ลู่เหอไม่เพียงสามารถต้านทานมันได้เท่านั้น เขายังตอบโต้กลับด้วยความโกรธอีกด้วย แล้วเรื่องพลังในร่างของเขาเล่า เขาถามอีกเรื่องที่ค้างคาใจ กลิ่นอายสวรรค์ เมื่อยามเข้าใกล้เขา นางก็รู้สึกถึงกลิ่นอายบางอย่างดังที่ไปหูกล่าว กลิ่นอายนั้นคุ้นเคยและมีอำนาจ ทว่ากลับเบาบางจนแทบจะจับไม่ได้ กลิ่นอายของพลังสวรรค์ไม่ผิดแน่ แต่ดูเหมือนจะมีสิ่งอื่นปะปนอยู่ ถ้าอยากจะรู้ต้องให้เจ้าเต่าแก่นั่นมาดูอีกที ผู้ที่ทรงพลังด้านความรู้ที่สุดในหมู่พวกเขา ก็คือเจ้าเต่าแก่เสวียนอู ไม่มีสิ่งใดที่เขาไม่รู้จากผืนฟ้าจรดนรก ชายแก่คนนั้นก็รู้สิ้นทุกอย่าง ดังนั้นบางทีเขาอาจรู้ก็ได้ ว่ากลิ่นอายที่ปะปนอยู่ในร่างของลู่เหอคือสิ่งใด เจ้าคิดว่าเขาได้รับมันมาจากไหน ถ้าเป็นกลิ่นอายปีศาจ ข้าคิดว่าเขาคงเล่นกลทำสัญญากับปีศาจเอาไว้ แต่ถ้าเป็นกลิ่นอายของสวรรค์ ข้าคิดว่าเขาอาจได้รับของวิเศษบางอย่าง หรือไม่ก็ได้รับผลกระทบจากการเปิดของสวรรค์ครั้งใดครั้งหนึ่ง แต่ต่อให้เป็นเช่นนั้นจริงๆ การได้รับกลิ่นอายของสวรรค์เข้าไปในร่าง แล้วยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ ก็นับว่าร่างกายเดิมของเขาแข็งแกร่งอยู่แล้ว แต่เดิมร่างกายของลู่เหอก็แข็งแกร่งอยู่แล้ว เมื่อได้รับพลัง หรือละอองพลังบางอย่างมา ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตาม มันทำให้เขาแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไป นางรับรู้เรื่องนี้ได้จากเรื่องที่เกิดขึ้นในร้านเมื่อครู่ พละกำลังที่เขาใช้ต่อต้านนางก่อนหน้านี้ ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรจะมี แม้ว่าไม่อาจเทียบเท่าเทพ แต่ก็เหนือกว่าคนทั่วไปอย่างมาก ถ้าเป็นพลังของสวรรค์ หมายความว่าไม่มีข้ออ้างให้ข้าต้องเกลียดเขา พูดให้เข้าใจง่ายๆก็ใช่ ไม่มีสิ่งใดให้เจ้าต้องเกลียดชายคนนั้น พลังของเขาไม่ใช่สิ่งเลวร้าย และดูเหมือนว่าเขาจะเป็นชายหนุ่มที่ซื่อสัตย์คนหนึ่ง เพราะต่อให้เขาไม่หลงเสน่ห์ของข้า แต่ถ้าเขาเป็นชายที่โลภในความงาม เขาก็จะไม่ปล่อยข้าไปอยู่ดี เจ้าแมวขาวไม่ได้พูดอะไรอีก ทว่าดูเหมือนเขาจะเริ่มตัดสินใจบางอย่างเช่นเดียวกัน หลังจากวันนั้น ลู่เหอก็แวะไปที่ร้านเป็นประจำ บางวันเขาก็มาเพื่อกินอาหารมื้อเย็นร่วมกับลู่หมิง บรรยากาศระหว่างพวกเขาดูเหมือนจะกลมกลืนกันมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว แม้ว่าเว่ยอันฉีจะทำท่าเหมือนมีระยะห่างมากขึ้น แต่ชายหนุ่มก็รู้ว่าสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น ที่จะตัดสินเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขา เด็กน้อยเพียงคนเดียวอย่างลู่หมิงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขามีความสุขมากที่ท่านลุงมักมาปรากฏตัวที่บ้านเสมอ เขามีเพื่อนเล่นและมีชีวิตที่สงบสุข อย่างวันนี้ท่านลุงลู่มาพบเขาพร้อมกับอาหารแปลกตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ท่านลุงกล่าวว่าอาหารเหล่านี้มักปรากฏอยู่ในมื้ออาหารของฮ่องเต้ ต้องทำอย่างประณีตและกินช้าๆ แม้ว่าเขาจะตื่นเต้นกับอาหารที่ไม่เคยเห็น แต่สิ่งที่เขาชอบที่สุดก็ยังเป็นอาหารที่ท่านแม่ทำอยู่ดี ท่านลุงขอรับ ท่านลุงเป็นทหารต้องเรียนการต่อสู้หรือไม่ขอรับ ย่อมต้องเรียน ลุงยังเป็นคนที่ต่อสู้เก่งที่สุดในกองทัพด้วยนะ เมื่อเขาเอ่ยเช่นนั้น ดวงตาของเด็กชายก็เป็นประกายจ้า ท่านพ่อของข้าก็เก่งเหมือนท่านลุงหรือไม่ขอรับ เรียกได้ว่ามีฝีมือทัดเทียมกัน ลู่หมิงพยักหน้ารับด้วยท่าทางภาคภูมิใจ แม้ว่าจะไม่เคยพบบิดา แต่ดูเหมือนว่าบิดาของเขาจะเก่งมากจริงๆ กระทั่งมีฝีมือการต่อสู้เทียบเท่ากับท่านแม่ทัพได้เช่นนี้ นอกจากคำถามนี้แล้ว ก็ยังมีอีก 2-3 เรื่องที่เด็กชายสนใจเกี่ยวกับกองทัพ ท่านลุงสอนข้าต่อสู้ได้หรือไม่ขอรับ เจ้าอยากเรียนต่อสู้หรือ เด็กชายพยักหน้าตอบคำถามนั้น ทั้งยังบอกเหตุผลอีกด้วย ข้าอยากเรียนเอาไว้ เพื่อปกป้องท่านแม่ขอรับ แม้บ้านเราจะมีเสี่ยวไป แต่ข้าก็อยากจะเข้มแข็งมากขึ้น เพื่อปกป้องท่านแม่ ไม่ให้ผู้อื่นมารังแก ข้าได้ยินมาว่าบุตรชายของทหารจะได้รับการฝึกฝนตั้งแต่ยังเด็กมิใช่หรือขอรับ เมื่อได้ยินเป้าหมายของเด็กชาย ลู่เหอก็กอดเขาเอาไว้ด้วยความรัก ใช่แล้ว ลุงเองก็ถูกฝึกฝนมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าการฝึกฝนนั้นยากมาก แล้วก็เหน็ดเหนื่อยมาก อาจทำให้เจ้ามีเวลาอ่านตำราที่เจ้าชอบน้อยลง ลู่เหอไม่ได้ต้องการให้บุตรชายเจริญรอยตามตนเอง หรือว่าอยากจะเป็นทหารเหมือนเขา เขาเพียงต้องการให้ลู่หมิงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อย่างที่อยากจะเป็นเท่านั้น เด็กชายคิดเพียงครู่ เมื่อบอกว่าเขาอาจมีเวลาอ่านตำราน้อยลง แต่เมื่อเทียบกับการที่ได้เรียนการต่อสู้แล้ว เด็กชายก็ยินดีที่จะเป็นเช่นนั้น เขาแค่ต้องขยันเพิ่มขึ้นอีกหน่อย ข้ายินดีขอรับ เก่งมาก ถ้าเช่นนั้นเจ้าต้องตื่นเช้า ก่อนไปสำนักศึกษา ลุงจะมาหาเจ้าทุกวันดีหรือไม่ ไปลองขอท่านแม่ดู ถ้าท่านแม่อนุญาต เราจะเริ่มกันเลย ลู่หมิงวิ่งไปหามารดาที่นั่งทำงานอยู่อีกที่ อันที่จริงเว่ยอันฉีได้ยินบทสนทนาของพวกเขาแล้ว ในใจของนางก็มีคำตอบแล้วเช่นกัน แต่เมื่อลู่เหอขอให้บุตรชายมาบอกนางเพื่อขออนุญาต หญิงสาวก็นั่งรอให้ลู่หมิงมาอธิบายความต้องการของเขา บอกว่าเขาต้องการอะไร เพื่ออะไร และเขาขอทำในสิ่งที่เขาต้องการได้หรือไม่ ถ้าเจ้าไม่เหนื่อยเกินไป การฝึกร่างกายเล็กน้อยในตอนเช้าก็เป็นเรื่องที่ดี ข้ารักท่านแม่ที่สุดเลยขอรับ หลังจากที่ได้รับอนุญาตแล้ว เด็กชายก็กลับไปหาท่านลุงของเขาทันที เว่ยอันฉีมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย ทว่าเจ้าแมวที่ทำเหมือนนอนหลับ ก็ยังตื่นขึ้นมาเห็นอยู่ดี ตั้งแต่วันนั้นเซียวไปก็ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของลู่เหออีก แม้หญิงสาวไม่รู้ว่าเพราะอะไร เขาถึงเลิกสนใจเรื่องนั้น แต่อย่างน้อยก็ทำให้นางรู้สึกอึดอัดใจน้อยลงมาก ขณะเดียวกันลู่เหอก็กลายเป็นแขกประจำในตอนเช้า เขามาก่อนที่ฟ้าจะสว่างดีเสียอีก ลู่หมิงต้องตื่นก่อนเวลาปกติที่เขาเคยตื่นครึ่งชั่วยาม เริ่มต้นการฝึกร่างกายในลานด้านหลังของบ้าน หลังจากเหนื่อยแล้วก็ไปอาบน้ำ เว่ยอันฉียังอนุญาตให้พวกเขาใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ ทั้งยังมีอาหารเช้าเผื่อให้ลู่เหออีกด้วย หลังจากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันไป แต่นี่เป็นช่วงเวลาที่ลู่หมิงมีความสุขมากที่สุด จนกระทั่งไม่อาจหยุดยิ้มได้ เจ้าดูมีความสุขทุกครั้งที่ท่านลุงลู่ของเจ้ามาพบที่บ้าน เสี่ยวไปเอ่ยกับเด็กชายขึ้นมาวันหนึ่ง หลังจากที่ลู่เหอกลับไปแล้ว ลู่หมิงพยักหน้าอย่างจริงใจ เขาไม่ได้ซ่อนอะไรจากเสี่ยวไปของเขาเลยแม้แต่น้อย ข้าดีใจ ท่านลุงลู่ใจดีแล้วก็เก่งมาก เขาช่วยสอนการบ้านข้าได้ ยังช่วยข้าถอดปริศนา แล้วเขาก็เก่งการต่อสู้ด้วย อนาคตข้าอยากให้เขามาที่นี่บ่อยๆ หรือไม่ก็อยู่ด้วยกันกับข้า ข้าอยากให้เขาสอนตั้งหลายอย่าง เจ้าชอบเขาขนาดอยากให้เขามาอยู่ด้วยกันเชียวหรือ แน่นอนสิ อยู่ด้วยกันก็จะได้เห็นหน้ากันทุกวัน เจ้าแมวบิดขี้เกียจเล็กน้อย ก่อนเงยหน้าขึ้นมอง รู้หรือว่าถ้าเขาเข้ามาอยู่ด้วยกันต้องทำอย่างไร มนุษย์น่ะไม่อาจย้ายไปอยู่บ้านคนอื่นได้ตามใจหรอกนะ พวกเขาจะต้องมีสถานะ มาเป็นท่านลุงของข้าอย่างไรเล่า เด็กชายไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านลุงลู่เป็นท่านลุงของเขาได้อย่างแน่นอน ก็เพราะเป็นเช่นนั้นมาโดยตลอด นอนด้วยกัน ตื่นด้วยกัน และฝึกร่างกายด้วยกัน เช่นนี้เขาก็จะอยู่กับท่านลุงได้ทุกวันตลอดเวลา เขาเป็นลุงของเจ้า แล้วนับว่าเป็นอะไรกับมารดาของเจ้าเล่า ชายหญิงไม่ควรอยู่ร่วมเรือนเดียวกัน หากมิใช่สายเลือดก็ต้องเป็นสามีภรรยา เจ้าแมวอธิบาย อันที่จริงเขาก็อยากรู้ว่าลู่หมิงจะคิดอย่างไร หากว่าในที่สุดแล้วชายคนนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ท่านลุงของเขาอีกต่อไป ชายหญิงต้องเป็นสามีภรรยากันคืออะไร หมายความว่าถ้าเจ้าอยากให้ท่านลุงลู่มาอยู่ด้วยกัน เขาก็จะต้องกลายเป็นสามีของท่านแม่เจ้า หมายถึงแต่งงานกัน แล้วเจ้าก็ต้องเรียกเขาว่าท่านพ่อ คำอธิบายของเสี่ยวไปชัดเจนพอแล้วสำหรับเด็กชาย เขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน เขาเข้าใจว่าอะไรคือสามีภรรยา แต่ไม่เคยคิดว่าหากท่านลุงต้องการมาอยู่กับเขา อีกฝ่ายจะกลายเป็นสามีของท่านแม่ และเขาก็ต้องเรียกท่านลุงว่าท่านพ่อ เด็กชายเริ่มสับสนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เขาไม่ได้นึกถึงเรื่องของการมีบิดามานานแล้ว ถ้าวันหนึ่งเกิดมีใครสักคนที่ต้องเรียกว่าท่านพ่อ เกิดว่าคนผู้นั้นคือท่านลุงลู่ เขาจะรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ คำถามครั้งนี้ยากเกินกว่าที่ลู่หมิงจะคิดคำตอบได้ ลู่หมิงเอาเรื่องนี้ไปถามคนที่สำนักศึกษา เขาไม่รู้ว่าคนจะเป็นสามีภรรยากันต้องทำอย่างไร หรือประกอบด้วยอะไรบ้าง สหายบางคนของเขาตอบว่า ผู้ใหญ่ที่จะแต่งงานกันนั้นต้องมีความเหมาะสม บิดามารดาของเขากล่าวว่า เมื่อพี่ชายของเขาจะแต่งภรรยาสักคนหนึ่ง จะต้องเป็นสตรีที่เหมาะสม ทั้งรูปลักษณ์และฐานะ แต่พี่ชายของเขาบอกว่าการแต่งงานของบุรุษกับสตรีนั้นต้องมีความรัก พี่ชายพยายามดึงดันที่จะแต่งงานกับสตรีที่เขารัก หากไม่รักก็ไม่สามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ เด็กชายฟังอย่างตั้งใจ เขาไม่ค่อยเข้าใจเรื่องความรักของผู้ใหญ่มากนัก แต่ถ้าความรักนั้นเหมือนกับที่เขารักท่านแม่ ก็ควรหมายถึงการอยากที่จะอยู่ด้วยกัน อยากจะดูแล กินข้าว หรือบางครั้งก็แค่นอนกอดกันบ้างเท่านั้น บางทีถ้าความรักของผู้ใหญ่เป็นเช่นนั้น เขาก็อยากรู้ว่าท่านลุงลู่คิดอย่างไรกับท่านแม่ ท่านแม่คิดอย่างไรกับท่านลุง และเขาจะทำใจเรียกท่านลุงว่าท่านพ่อได้หรือไม่ ที่สำคัญคือเขาไม่เคยรู้เลยว่าท่านลุงมีภรรยาแล้วหรือยัง เสี่ยวไปทิ้งภาระใหญ่ทางจิตใจไว้ให้ลู่หมิง แต่นั่นก็คือการเตรียมพร้อม หากจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ลู่หมิงเป็นเด็กที่มีความอดทน เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยตลอดเวลาหลายวันที่ผ่านมาทว่าเด็กชายก็สังเกตความเป็นไปภายในบ้าน เมื่อท่านลุงมาหาเขาแต่เช้าและฝึกร่างกายด้วยกัน ส่วนท่านแม่ก็คอยเรียกพวกเขาไปอาบน้ำและกินข้าวเมื่อถึงเวลา บรรยากาศเช่นนี้ทำให้พวกเขาเหมือนครอบครัวกันจริงๆ และถ้าท่านลุงกับท่านแม่แต่งงานกัน เขาก็เป็นลูกชายของท่านลุงได้ในทันที เพราะเขาเองก็แซ่ลู่เช่นกัน แต่ถ้าทำเช่นนั้น ท่านพ่อตัวจริงของเขาที่จากไปแล้วจะเสียใจหรือไม่ ความวุ่นวายใจของลู่หมิงนั้นล้ำลึกกว่าที่คิด แม้แต่มารดาของเขาเองก็ไม่รู้เรื่องนี้เช่นกัน เด็กชายมองท่านลุงของเขาหลายครั้ง ในที่สุดก็เปิดปากถามออกไป ท่านลุงลู่ขอรับ ลู่เหอที่เพิ่งฝึกร่างกายเสร็จกำลังใช้น้ำลูบตัวเพื่อทำความสะอาด พร้อมกันนี้เขาก็ช่วยเด็กชายทำความสะอาดร่างกายไปพร้อมกัน เวลานี้พวกเขาสนิทสนมกัน ถึงขั้นที่ใช้ห้องน้ำร่วมกันได้แล้ว มีอะไรจะถามลุงหรือ แม่ทัพใหญ่รู้สึกได้ว่าเด็กชายมีบางอย่างต้องการจะพูดกับเขา หลายครั้งที่เด็กชายมองมาที่เขาทำท่าเหมือนจะถาม แต่ก็ไม่กล้าถาม ชายหนุ่มไม่เร่งเร้า รอให้อีกฝ่ายพร้อมก็คงถามเอง ลู่หมิงเป็นเด็กฉลาด เมื่อเขาต้องการถามหรือมีคำถาม นั่นต้องเป็นเรื่องสำคัญ และถ้าเขาไม่อยากถามเรื่องนั้น ก็ต้องมีเหตุผลเช่นเดียวกัน ท่านลุงแต่งงานหรือยังขอรับ ท่านลุงมีภรรยาหรือไม่ขอรับ คำถามนั้นออกจะเหนือความคาดหมายของชายหนุ่มไปไกล มือของเขาหยุดชะงัก มองหน้าเด็กชายอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้ยินผิดไปเอง เจ้าอยากถามว่าลุงแต่งงานหรือยังหรอกหรือ ขอรับ ลู่หมิงพยักหน้า เขาอยากรู้คำตอบของท่านลุง เหตุใดจึงถามเช่นนั้นเล่า เพราะอยากรู้ขอรับ คำตอบนั้นแสนง่าย ลู่เหอหัวเราะออกมาเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยอย่างชัดเจน ลุงยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่มีท่านป้าให้เจ้าหรอก ชายหนุ่มไม่กล้าบอกเด็กชายว่าเป้าหมายคือมารดาของเขา เจ้าอยากรู้ไปเพื่ออะไร ไปได้ยินเรื่องอะไรมาหรือไม่ เมื่อได้ยินว่าท่านลุงยังไม่แต่งงาน เด็กชายก็ผ่อนลมหายใจยาวออกมา ข้าแค่ได้ยินเรื่องนี้มาจากสหายขอรับ เขาบอกว่าท่านพ่อท่านแม่ของเขาสั่งให้พี่ชายของเขาแต่งงานกับคนที่เหมาะสม แต่ว่าพี่ชายของเขาบอกว่าเป็นสามีภรรยาต้องประกอบด้วยความรักมากกว่าขอรับ คำอธิบายของลู่หมิงนั้นเข้าใจได้ เรื่องนี้สำหรับเด็กแล้วก็เข้าใจได้ยากจริงๆ เขาจึงดึงร่างที่เริ่มอวบอ้วนเข้ามาใกล้ วางเขาเอาไว้บนตักของตน แล้วอธิบายอย่างใจเย็น การแต่งงานนั้นมีหลายประเภท หนึ่งคือแต่งเพราะบิดามารดาหาให้ตามความเหมาะสม นั่นคือมีฐานะเท่าเทียมกัน หรือเกิดในตระกูลที่คล้ายกัน อย่างบุตรสาวของขุนนาง มักแต่งงานกับบุตรชายของขุนนาง สองคือแต่งงานเพราะความจำเป็น อย่างแต่งเพื่อความอยู่รอด สตรีบางคนต้องแต่งงานกับบุรุษ เพื่อให้ครอบครัวมีเงินในการใช้ชีวิต หรือแต่งเพื่อให้ครอบครัวไม่ต้องเดือดร้อน เรื่องนี้เจ้ายังไม่ต้องเข้าใจ แต่ประการที่สามคือแต่งเพราะความรัก ลุงเองก็ต้องการแต่งงานเพราะความรักเช่นเดียวกัน แม้ว่าเขาจะไม่ค่อยเข้าใจสองเรื่องแรกมากนัก แต่เรื่องของความรักนั้นเด็กชายให้ความสนใจอย่างยิ่ง ท่านลุงอธิบายได้หรือไม่ขอรับ ว่าความรักนั้นเป็นอย่างไร เหมือนที่ข้ารักท่านแม่หรือไม่ คำถามของเขาทำให้ชายหนุ่มหัวเราะ คล้ายกัน แต่ไม่เหมือนกัน ความรักอย่างหนุ่มสาวหรือสามีภรรยานั้น คือความปรารถนาจะให้คนผู้นั้นเป็นของเรา อยากจะครอบครอง อยู่ใกล้ชิด และสร้างครอบครัวด้วยกัน ข้าไม่เข้าใจขอรับ สิ่งเหล่านี้ยากเกินกว่าที่เด็กชายจะเข้าใจ ผู้อธิบายลูบศีรษะของเด็กชายอีกครั้ง อันที่จริงเจ้าไม่จำเป็นต้องเข้าใจ รอให้เจ้าโตกว่านี้สักหน่อยอาจจะเข้าใจเอง เมื่อเจ้าได้พบใครสักคน ที่เจ้ารู้สึกใจเต้นแรงเมื่ออยู่ใกล้เขา รู้สึกปรารถนาจะเก็บเขาเอาไว้ข้างกายตลอดเวลา ต้องการที่จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตของเจ้า แล้วท่านลุงเจอคนผู้นั้นหรือยังขอรับ เจอแล้ว อันที่จริงเคยเจอกันเมื่อหลายปีก่อน แล้วตอนนี้ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ชายหนุ่มอธิบาย เขาไม่รู้ว่าด้านนอกเว่ยอันฉีที่ต้องการเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้บุตรชายกำลังฟังอยู่เช่นกัน เว่ยอันฉีทำงานอยู่ในร้าน ทว่านางไม่อาจสลัดคำอธิบายของลู่เหอออกไปได้ คำกล่าวนั้นของลู่เหอหมายถึงนางหรือไม่ เขายังใจเต้นแรงเมื่ออยู่ใกล้นาง ยังปรารถนาที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันอยู่หรือไม่ หญิงสาวไม่กล้าคาดเดาเอาเอง เพียงแต่ตอนนี้หัวใจของนางกำลังเต้นแรงเช่นกัน เพื่อตัดความคิดนั้นออกไป นางจึงเริ่มต้นทำงานอย่างแข็งขัน ในระหว่างนั้นลูกค้าประจำคนเดิมก็กลับมาอีกครั้ง วันนี้รับอะไรดีเจ้าคะ ช่วงหลังดูเหมือนว่านางจะพบอีกฝ่ายบ่อยขึ้น หลังจากที่ครั้งก่อนนางซื้อของหวานให้บุตรชายหมดทั้งแผง เป็นการใช้เงินโดยไม่คิดอะไรอย่างแท้จริง หากเลือกไม่ได้ก็แค่เอามาทั้งหมด นางรู้แล้วว่าลูกค้าท่านนี้ร่ำรวยจริงๆ แม้สุดท้ายจะไม่เคยได้ถามว่านางมาจากที่ไหนก็ตาม อันที่จริงนางก็สบายใจที่ไม่รู้ที่มาของอีกฝ่าย เพราะรู้สึกเหมือนว่าไม่ใช่การเอาสกุลมาอวดอ้างกัน ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ